อ๋อพูดเหมือนเดิมใช่ไหม
ท่านรัฐมนตรีครับที่ กฎหมายประกาศใช้วันนี้ฮะมันมีข้อควรระวังอะไรยังไงบ้างฮะโดยเฉพาะ การ
โดยหลักการนะครับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยก็คือต้องการให้ข้อมูลส่วนบุคคลของพี่น้องประชาชนเนี่ย ได้รับการคุ้มครองปกป้องนะครับไม่ให้ไปเอานำไปใช้ ในทางที่มิชอบหรือทำให้เสียหายนะครับเพราะนี้ข้อมูลเราเนี่ยจะถูก เอาไปเก็บไว้ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับเวลาเราไปติดต่อร้านค้าติดต่อทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีคนเก็บข้อมูลเราไว้เช่นชื่อที่อยู่ ประวัติการรักษาพยาบาลนะครับข้อมูลละเอียดอ่อนต่างๆนะครับซึ่งเรื่องแบบนี้เราก็ไม่อยากให้ไปเปิดเผยนะครับแต่ถ้าใครจะไปเปิดเผย นะครับหรือคนที่เก็บข้อมูลอยู่เนี่ยจะเอาไปใช้ ต้องขออนุญาตจากเจ้าของข้อมูลก่อนนะครับหรือขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลนี่คือหลักการนะครับ แต่ถ้าเอาไปใช้โดยไม่ขอความยินยอมแล้วทำให้เขาเสียหายนะครับ เอาไปใช้ทางที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถ ฟ้องร้องดำเนินคดีได้ตามกฎหมายนี้นะครับมีโทษจำคุก1 ปีเป็นโทษอาญานะครับ แล้วก็ มีโทษปรับ1 ล้านบาทนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่เอาข้อมูลไปใช้นะครับนี่คือแนวทางนะครับแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยก็แล้วแต่กรณีไปนะว่าจะเกิดเอาไปทำอะไรบ้างอย่างเช่น การโพสต์รูปถ่ายรูปที่ไปติดรูปคนอื่นเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีเจตนาไปทำให้เขาเสียหายนะทำโดยบังเอิญเนี่ย มันก็ไม่มีความผิดหรอกครับนะครับ หรือว่าการที่นักข่าวสื่อมวลชนเนี่ยจะเสนอข่าว เกี่ยวกับบุคคลเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวของเขาซึ่งเป็นเรื่องที่เปิดเผยอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าเราไปเสนอข้อมูลส่วนตัวที่เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะเช่นพฤติกรรมทางเพศ นะรสนิยมเขาบางอย่างที่เขาไม่อยากเปิดเผยอ่ะหรือข้อมูลสุขภาพของเขาอย่างเงี้ย ว่าการรักษาโรคของบุคคลนักข่าวไปเปิดเผยมันก็ไม่ได้มันข้อมูลละเอียดอ่อน หรือถ้าจะเปิดเผยข้อมูลที่มีปัญหาแบบนี้ก็ควรจะขอความยินยอม ของเจ้าของข้อมูลก่อนนะครับเพราะเขามีสิทธิ์จะฟ้องร้องเราได้ถ้าเราทำให้เขาเสียหายนะครับโดยหลักการอย่างนี้
อย่างเรื่องประโยชน์สาธารณะนี่น่าจะเปิดได้ใช่ไหมถึงแม้จะเป็นเรื่องไม่ดี
คือถ้าเป็นประโยชน์สาธารณะเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะครับประโยชน์สาธารณะหรือเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยทำได้นะครับ ส่วนเรื่องที่เป็นข้อมูลบางอย่างถึงจะเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่เป็นข้อมูลที่เปิดเผยอยู่แล้วนะ เช่นคำพิพากษาศาลซึ่งเปิดเผยอยู่แล้วนะครับหรือ ข้อมูลเกี่ยวกับปปช.การทุจริตอะไรที่มันเป็นการเปิดเผยอยู่แล้วโดยปปช.อย่างเงี้ยท่านเอาลงข่าวได้ นะครับเพราะเป็นข้อมูลสาธารณะที่เปิดเผยอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าข้อมูลส่วนตัวจริงๆที่เขาไม่ได้เปิดเผยนะเป็นข้อมูลที่ท่านไปสืบมาไป ค้นมาเองอย่างเงี้ยท่านเปิดเผยไม่ได้
แล้วถ้าสื่อไปสืบค้นล่ะคะ
นะครับ
อย่างกรณีบางเรื่อง
รายงานข่าวแจ้งว่า
ที่มันดราม่านะแล้วก็เอามา เสนอกันข้อมูลเชิงลับอย่างนู้นอย่างเงี้ย
อันนี้ผมว่าท่านก็ต้องระมัดระวังแล้วกันนะครับกฎหมายเนี่ยมีหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลคุ้มครองสิทธิของประชาชนนะฮะ ถ้าเรา เอาข้อมูลส่วนตัวเขาไปใช้โดยที่เขาไม่ยินยอมไม่อนุญาต และเป็นข้อมูลที่เขาไม่อยากเปิดเผยและถ้าไปเปิดเผยเขาเสียหายนะครับเขาก็สามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมายนะครับนี่หลักการ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเพื่อคุ้มครองสิทธิของพี่น้องประชาชนครับ
แปลว่าถ้าสื่อนำเสนออะไรก็ต้องมีอ้างอิง อย่างเช่นถ้าเป็นข้อมูลของปปชข้อมูลศาลต้องอ้างอิงจากตรงนี้มาก่อน
ใช่ถ้าจะพูดถึงข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลใดบุคคลหนึ่งท่านก็ต้อง อ้างถึงที่มาของข้อมูลแล้วว่าเป็นข้อมูลที่เปิดเผยแล้วนะครับข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเป็นข้อมูลในเชิงลับถ้าท่านจะเปิดเผยท่านต้องขอความยินยอมก่อนอันนี้เป็นหลักการนะฮะเป็นหลักการแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันก็แล้วแต่กรณีนะครับ ผมว่าหัวใจสำคัญคือถ้าเรามีเจตนาบริสุทธิ์นะครับ ไม่ได้ตั้งใจไปทำให้เขาเสียหายนะฮะไม่ตั้งใจจะไปใส่ร้ายเขาเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาหรอกครับแต่ว่าถ้าเรามีข้อมูลที่เปิดเผยไปแล้วทำให้บุคคลนั้นเสียหายนะครับบุคคลนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องเราอยู่แล้วคือจริงๆในเรื่องการหมิ่นประมาทหรือว่าการละเมิดมันก็มีอยู่แล้วนะอันนี้เป็นเรื่องของการเก็บข้อมูล โดยหลักการเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่เราต้องการบังคับใช้กับ ธุรกิจร้านค้าหรือองค์กรต่างๆที่มีข้อมูลของประชาชนไปเก็บอยู่นะฮะเช่น ชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อย่างเงี้ยนะฮะหรือประวัติการรักษาพยาบาล หรือธุรกรรมต่างๆที่เคยไปทำมาในอดีตเงี้ยเช่นเคยไปซื้อของ โน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับก็ไม่อยากเปิดเผยไง แต่มันมีคนบางคนต้องการข้อมูลเหล่านี้ไปเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ทางธุรกิจ เช่นเอาไปโทรมาขายของเนี่ยพูดง่ายนะครับเราเห็นใช่ไหมเมื่อก่อนจะมีคนโทรมาขายสินค้า โทรมาขายยาขายประกันชีวิตอะไรเงี้ยเนี่ยคือเขาเอาข้อมูลอย่างเงี้ยมาจากบริษัทหรือจากร้านค้าที่เก็บข้อมูลของประชาชนไปจำนวนมากนะครับซึ่งต่อไปข้อมูลแบบนี้จะเอามาขายเอามาใช้กันโดยไม่ขออนุญาตไม่ได้นะครับมีความผิดนะหลักการคือต้องการให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ไม่ให้นำข้อมูลมาแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนรำคาญ